กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ผมได้อ่าน ข้อเสนอแนวทางการ ยกระดับระบบประกันภัย เกษตรกรรม ของคณะกรรมาธิการแล้ว ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ท่านได้คิดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าอาชีพของเกษตรกรรม น่าสงสารมากครับท่านประธาน สิ่งที่ อาชีพเกษตรกรรม เจอเจอเนี่ย ในชีวิตคือความไม่แน่นอนของเขา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของภัยธรรมชาติว่าปลูกพืชอย่างนั้นไปแล้ว แล้วจะได้ผลหรือไม่ได้ผล บางครั้งได้ผลมาแล้ว มาเจอปัญหาของเรื่องราคาอีก ราคา ตอนนั้น ของพืชผลชนิดนั้น มีความต้องการหรือไม่ต้องการอย่างไร ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งถูกเอาเปรียบ ของ พ่อค้านายทุนอีก ดังนั้นจะเห็นว่าชีวิตของเกษตรกรนั้น มีความทุกข์ยากลำบากท่ามกลางแสงแดด ท่ามกลางฝน ลม ภัยธรรมชาติต่างๆดังนั้นสิ่งที่คิดขึ้นมานี่ ก็จึงเป็นสิ่งที่จะชี้ให้ฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลได้มองเห็นว่า ควรที่จะบริหารจัดการอย่างไร ให้กับเกษตรกรทั้งหลายทั้งประเทศของเราให้มีความมั่นคงในอาชีพมั่นคงในชีวิต คราวนี้ผมได้ มองเห็นที่ท่านได้เสนอมาก็คือ การพิจารณากฎหมายประกันภัยเกษตรกรรมเป็นกฎหมายเฉพาะ นี่แหละครับคือสิ่งที่จะต้องหยิบยกขึ้นมาทำ ซึ่งปัจจุบันนี้บางครั้งเนี่ย เราเห็น สิ่งที่รัฐบาลทุกรัฐบาล ที่ผ่านมา ทำบางครั้งมันไม่ตรงจุดนะ มันเป็นลักษณะเหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ถ้ามันมีกฎหมายเหมือนอย่างที่ท่านเสนอมาเป็นกฎหมายเฉพาะเนี่ย มันจะไปได้ถูกทาง แต่ผมมีข้อที่ เสนอแนะท่านสักนิดหนึ่งที่ผมได้ ฟัง ท่านได้นำเสนอ ก็คือเกี่ยวกับที่จะให้มีพระราชบัญญัติประกันภัยเกษตรกรรม โดยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รักษาการ ในกฎหมายนี้ แล้ว ในคณะกรรมการก็ประกอบ ไปด้วยท่านพูดถึงเรื่องของเอ่อ ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานนะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์ปลัดกระทรวงมหาดไทยอะไรก็ว่าไปหมด แล้วท่านก็ไปบอกว่าให้มีผู้ทรงคุณวุฒิสองคน พอไปตั้งอนุกรรมการนะฮะอีกสองอนุก็คืออนุกรรมการจัดทำฐานข้อมูลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประกันภัยเกษตรกรรม ท่านก็บอกว่า ประธานประกอบไปด้วยใครบ้างใครบ้างแล้วก็ไปบอกว่ามีผู้ทรงคุณวุฒิสองคน แล้วอนุที่สองอีกนะคณะอนุกรรมการ ออกแบบ นะฮะในเรื่องของระบบการประกันภัยเกษตรกรรม ท่านก็ไปบอกอีกว่าใครบ้างแล้วก็บอกผู้ทรงคุณวุฒิสองคน ที่ผม ลุกขึ้นมาอภิปรายนี่ครับท่านประธาน ก็คือ ผมอยากให้เกิดจากการมีส่วนร่วม ผมก็ไม่ทราบว่าผู้ทรงคุณวุฒิสองคนนี้เป็นใคร แต่ผมอยากให้มีส่วนร่วมก็คือคนในภาคเกษตรครับท่านประธาน เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ ท่านเขียนได้ไหมว่าผู้ทรงคุณวุฒิน่ะ ควรจะเป็นคนที่มาจากภาคเกษตรมีความรู้เรื่องการเกษตรทำการเกษตร เพราะถ้าท่านตั้งไปตั้งคนในระบบราชการ เป็นพืชเต็มมาหมดเลยคนเหล่านี้บางทีเขาไม่รู้บริบทที่แท้จริงของในอาชีพเกษตรกรรมด้านนั้นๆผมจึงมีข้อเสนอแนะ สั้นๆตรงนี้แหละครับว่าควรที่จะตั้งคณะกรรมการหรืออนุกรรมการที่มาจากการมีส่วนร่วมครับท่านประธานครับขอบคุณครับ